สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลย ก่อนไปรับชมนะฮะ ฝากพี่ๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันและกันด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมมารู้จักกันเป็นคลิปแรกก็ฝากนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆ ได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าของทุกชิ้นจากทางร้านเป็นงานมือสอง สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ จะมีใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วย ถ้าชอบชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกเพิ่มเพื่อนกันมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค เพิ่มเพื่อนกันมาได้เลย แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่การโทรนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะฮะจะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้ทับทิมประดับเพชรตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมแอฟริกานะครับแล้วก็เพชร ยี่สิบเอ็ด เม็ดรวม สามสิบห้า ตังค์น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสามหนึ่ง กรัมหน้ากว้าง สองจุดสาม คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท งานสวยหวานแล้วก็มีมิติสวยงามนะครับ แล้วก็เด่นมากๆเลยสำหรับจี้ทับทิมชิ้นนี้ ความเด่นสะดุดตาอยู่ที่ได้ทับทิมเม็ดใหญ่ พี่ๆดูสีสิครับ สีออกชมพูนะครับ แล้วก็มีความกระจ่างใสนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยดีไซน์ออกมาได้เรียบๆ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความน่ารักหวานละมุน น่าซื้อน่าใช้มากๆเลย ราคาถูกมากๆ ได้ทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ ใส่กับโชเกอร์แบบนี้ดูดีแน่นอน ใช้งานได้ในหลายๆกิจกรรม ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวน Pink Sapphire เรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็น Platinum พี ที แปดห้าศูนย์ ประดับเม็ดย่อด้วย Pink Sapphire ขนาด ห้าสิบห้า ตังค์ ประดับด้วยเพชรเหลี่ยม สิบ เม็ด รวม ยี่สิบสอง ตังค์ น้ำหนักรวม สี่จุดศูนย์ห้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แค่ตัวเรือนก็ไม่ได้แล้วงานน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นแหวนวงขนาดเล็กนะครับ ที่มีคุณภาพ ดูตัวเรือนกันก่อนก้านแหวนหนานะครับ แน่นหนาดีแล้วก็ในส่วนของเอ่อด้านบนเนี่ยจะประดับด้วย Pink Sapphire สีชมพูน่ารักน่ารัก งานใส่ง่ายๆ ใส่ติดนิ้วก็ได้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นงานนอกนะครับ เขาจะทำขึ้นรูปเหมือนริบบิ้น โดยที่ในส่วนของ pink sapphire จะถูกประดับด้านข้างด้วยเพชรเหลี่ยมขาวเล่นไฟตำหนิน้อย มาในตัวเรือนที่ใส่ง่ายๆ แหวนแบบนี้น่ารักดี แล้วก็ใช้งานได้จริงในกิจกรรมประจำวัน ซี เอฟ นะครับ แหวนมรกตประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบีย ขนาดถึง หกจุดแปดห้ากะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด กะรัต แบ่งเป็นเพชรเม็ดใหญ่นะครับ สิบ เม็ดรวม หกสิบห้า ตังค์ แล้วก็เพชรอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก เม็ดรวม แปดสิบสอง ตังค์ น้ำหนักรวม แปดจุดหกหก กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้าจุดห้า ราคาขาย สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงาน High Jewelry นะครับ ได้มรกตเม็ดใหญ่ ตัวมรกตเนี่ยได้เม็ดใหญ่แล้วก็สีสวยมากๆเลย เฉดสีแบบนี้นะครับ ข้างในเขาก็จะมีเยื่อพลอยหรือว่าเนื้อพลอยในตามธรรมชาตินะครับ แบบนี้เลยในส่วนของตัวเรือน ตัวเรือนหวานมากๆ ตัวเรือนแบบนี้ดูดีนะครับ ใส่ออกงานเนี่ยเห็นชัดแล้วก็จัดเต็มเป็นชิ้นเป็นอันมากๆเลย อย่างที่บอกครับว่าแหวนวงนี้นะครับเป็นงาน High Jewelry สำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบสะสมงานพลอยสีสวยๆนะครับ แล้วก็งานที่เน้นตัวอัญมณีด้านบนซึ่งเป็นอัญมณีที่มีค่าเป็นหลักนะครับ บอกเลยว่าชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่น่าพิจารณากด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เข็มกลัดช่อดอกไม้งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับ ห้าสิบเก้า เม็ด รวม ห้าสิบเก้า ตังค์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดแปดหก กรัม หน้ากว้าง สองจุดสอง คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ถูกมากๆ แค่ตัวเรือนทองก็ไม่ได้แล้วนะครับ คุ้มที่สุดเลยสำหรับชิ้นงานนี้แล้วก็เป็นของเก่าอีกด้วย ชิ้นงานนะครับ พริ้วไหวแล้วก็อ่อนหวานละมุนด้วยการทำเป็นตัวเรือนรูปช่อดอกไม้นะครับ ละเอียดละออพริ้วไหวมากๆ แล้วก็ในส่วนของเพชรกุหลาบที่ประดับนะครับ ก็เล่นไฟดี ขนาดเข็มกลัดกำลังสวยใส่นะครับ ติดกับชุดเวลาใส่ออกงานเนี่ย ก็ดูน่ารักดูลงตัวนะครับ หรือชุดที่เราใส่ทำงานเนี่ยเพิ่มความน่ารักความหวานละมุนดูภูมิฐานไปในเวลาเดียวกันด้วยครับ แหวนเพชรดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ ตรงกลางเนี่ย หนึ่งเม็ดวัดหน้าเพชรได้ตกประมาณ หกสิบ ตังค์เลยนะฮะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก แปด เม็ดรวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต เพชร สิบแปด เม็ดรวม สามสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดห้าสาม กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขายสุดคุ้มมากๆ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท วงนี้นะครับ คุ้มมากๆในเรื่องของราคา เพราะว่าพี่ๆจะได้ตัวเพชรนะครับ เป็นชิ้นเป็นอัน ตรงกลางเนี่ยเม็ดละ หกสิบ ตังค์นะครับ แล้วก็ล้อม อ่า ด้านบนที่เป็นเม็ดใหญ่เนี่ยตกเม็ดละ ยี่สิบ ตังค์กับ สิบ ตังค์นะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างที่เป็นบ่าเนี่ยก็จะประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆขาวเล่นไฟดีทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีตำหนิเล็กน้อยโดยรวมสวยมากๆ แล้วก็ราคานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใส่เทียบกับนิ้วต้นเห็นชัดนะครับ เป็นชิ้นเป็นอัน พี่ๆที่อาจจะกำลังมองหาซื้อหรืออยากได้แหวนเพชรดอกพิกุลแบบนี้นะครับ ซึ่งอยากได้เพชรเม็ดใหญ่หน่อย วงนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็ได้เพชรสวย ตัวเรือนดี ซี เอฟ เลยครับ เข็มกลัดช่อดอกไม้งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะประดับด้วยทับทิมพม่าดิบนะครับ แล้วก็เพชรกุหลาบ ห้าสิบสอง เม็ด รวม เจ็ดสิบแปด ตังค์ น้ำหนักรวม สามสิบสองจุดสี่ห้า กรัมนะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสอง คูณ แปดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มเพียง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นใหญ่แล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆเลย ซึ่งอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ ช่อดอกไม้ชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับ กลัดกับชุดใดๆก็เอาอยู่แล้วก็แจ้งเกิดได้แน่นอนสำหรับชิ้นงานนี้ สภาพโดยรวมอยู่ในสภาพที่ดี สีสันของตัวเข็มกลัดนะครับ จะถูกประดับประดาแต่งแต้มด้วยทับทิมพม่าดิบสีชมพูหวานๆหลายเฉดสีแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเพชรกุหลาบก็เล่นไฟดี ตัวชิ้นงานได้ชิ้นใหญ่กลัดขึ้นชุดใดๆนะครับ ดูเด่นแล้วก็ดูเอ่อเรียกสายตานะครับ เรียกความเชื่อมั่นได้แน่นอนสำหรับเข็มกลัดชิ้นนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้ครุฑทองคำกรอบเพชรลงยานะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงยาประดับด้วยองค์ครุฑเนื้อทองคำประดับเพชร ยี่สิบสอง เม็ด รวม สามสิบเก้า ตังค์ น้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดเจ็ดแปด กรัมนะครับ หน้ากว้าง สองจุดเจ็ด คูณ สามจุดสอง เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง สาม หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สวยมากๆนะครับ องค์ครุฑเนื้อทองคำแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำ แล้วก็กรอบเนี่ยจะเป็นกรอบทองคำลงยาประดับด้วยเพชร สวยงามแล้วก็น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง พี่ๆนะครับที่ศรัทธาในพญาครุฑนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยอยากให้มีไว้จริงๆ ราคาไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ได้งานสวยอีกด้วยนะครับ ครุฑใส่บูชานะครับ เพื่อเสริมทำให้เราเนี่ยมีอำนาจวาสนาแล้วก็บารมี เหมาะมากๆเลยกับพี่ๆที่ทำงานข้าราชการนะครับ หรือว่าเป็นผู้บริหารน่าจะมีติดไว้ใส่บูชาไว้ ขนาดองค์กำลังสวยใส่บูชาได้ในทุกๆวันครับ แหวนเพชรเกลียวไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรนะฮะ รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ แปดสิบ ตังค์ แบ่งเป็นเพชร สาม เม็ดรวม ยี่สิบห้า ตังค์ แล้วก็เพชรอีก ห้าสิบแปด เม็ดรวม ห้าสิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสี่เจ็ด กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานสวยครับ เป็นงานจิวเวลรี่นะครับ ที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยดูเก๋แล้วก็แปลกตา ใส่ยังไงก็สวยสำหรับแหวนทรงนี้นะครับ ในส่วนของเพชรซึ่งประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในตำหนิน้อยนะครับ ตัวเรือนโดยรวมสภาพดีแล้วก็ก้านแหวนแน่นหนาดีครับ เป็นอีกหนึ่งงานแหวนเพชร มีคุณภาพ น่าซื้อ น่าใช้นะราคานะครับ ไม่หนักจนเกินไป แต่ว่าได้ชิ้นงานซึ่งมีดีไซน์สวยหวานนะครับ แล้วก็ใส่ได้ในหลายๆโอกาสไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรือใส่ออกงานก็ได้ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะประดับเพชร ห้า เม็ดรวม ห้าสิบ ตังค์หรือตกเม็ดละประมาณ สิบ ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม สามจุดสามหนึ่ง กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรวงนี้นะครับ ชิ้นงานเป็นงานเก่างานสภาพเดิมเลยตัวเรือนปาหะนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชรแถวทั้ง ห้า เม็ดเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ตำหนิน้อยนะครับ ตัวเรือนดีไซน์เรียบๆนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะยกชูขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเพชรทั้ง ห้า เม็ดเนี่ยดูเด่นแล้วก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นครับ งานแบบนี้ใส่ง่ายที่สำคัญราคาถูกมากๆ ย้ำอีกทีเลยนะครับว่าในเรื่องของราคาเนี่ยถูกมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของชิ้นงานก็ได้ความเก่าความคลาสสิกนะครับ แหวนเพชรแถวงานเก่าแบบนี้แตกต่างแล้วก็ดูมีอะไรนะครับ ดูแตกต่างจากงานแหวนเพชรแถวสมัยใหม่โดยทั่วไป พี่ๆที่รักแล้วก็หลงเสน่ห์ในงานเก่า ซี เอฟ เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็การ ซี เอฟ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าจะจากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้าน ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ห้าง เจ เจ MALL ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับ ถึงห้าโมงครึ่ง วันเสาร์อาทิตย์ถ้าสะดวกว่างเรียนเชิญมาพบปะพูดคุยกันที่หน้าร้านได้เลยครับ วันนี้นะครับขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย